ผมซื้อ BMW E สามสิบเก้า มาปั้น และค่าซ่อมตอนนี้ แซงราคาตัวรถไปแล้วครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันว่า กว่าจะเป็นรถที่ขับใช้งานในชีวิตประจำวันได้ ผมต้องเจ็บกับมันไปแค่ไหน ได้ทำอะไรกับเจ้ารถคันนี้ไปบ้าง ผมขอเล่าให้ฟังก่อนว่าทำไมผมถึงเลือกรถรุ่นนี้มาใช้งานครับ
I love you. Please let me fucking die.
คือรถคันนี้ จะพูดว่าเป็นรถคันแรกของผมเลยก็ว่าได้ หลายคนอาจมองว่า เอ๊ะ รถคันแรกทำไมเลือกเป็นรถเก่า มันจะดูแลยากหรือเปล่า หรือว่ามันต้องซ่อมโน่นซ่อมนี่หรือเปล่า ต้องบอกงี้ครับ คือผมเนี่ยใช้รถแชร์กับที่บ้าน ซึ่งรถที่บ้านเนี่ยเป็นรถญี่ปุ่นสี่สูบทั่วไป ใช้เป็น daily use ก็ดูแลง่าย ขับง่าย ซ่อมง่าย อะไหล่ไม่แพงอะไรเงี้ยครับ ทีนี้ผมก็เลยอยากได้รถของตัวเอง ซึ่งผมก็อยากได้รถที่แบบเครื่องแปลกๆ ที่แบบ คนอื่นไม่ค่อยเล่นกันอะไรเงี้ย ตอนแรกอะมองไปเป็นพวก วี หก วี แปด ด้วยซ้ำ ก็อย่างที่เข้าใจแหละว่าราคามันไม่ได้ถูกเลย แล้วก็หาค่อนข้างยากแถมกินน้ำมันสุดๆ สุดท้ายก็ตัดสินใจมา เล็งเครื่อง หก สูบของ BMW นะครับ พวก เอ็ม ห้าสอง พวก เอ็ม ห้าสี่ อะไรพวกเนี้ยครับ ซึ่งเป็นเครื่องที่เขาว่าซ่อมง่ายไม่จุกจิกมีอะไหล่แล้วก็เป็นเครื่องที่ทนตัวหนึ่งของ bm เลยนะครับ ทีแรกผมค่อนข้างชั่งใจระหว่าง อี สี่หก อี สามเก้า อี หกสิบ หรือ อี เก้าสิบ เพราะรถแต่ละคันมันก็มี character ที่แตกต่างกันไป ดีไซน์ก็สวยคนละแบบ ผมได้ดูรีวิวตามช่องต่างๆ สิงอยู่ในกลุ่มซื้อขายรถมือสองเป็นปีๆ สุดท้ายก็มาตัดสินใจจบที่ BMW E สามสิบเก้า ซึ่งเป็นรถที่ดีไซน์ยังไม่ดูเก่าจนเกินไป ทั้งๆที่มันอายุก็ ยี่สิบ กว่าปีแล้ว และยังเป็นรถที่เคยได้ฉายาว่า เป็นรถที่ขับดีที่สุดในโลก ส่วนรายละเอียดรถที่ผมได้มา คันนี้เป็นรถ BMW E สามสิบเก้า ห้าสองสาม ไอ ลงเลขว่าปี สองพันสอง แต่พอเอาเลขตัวถังไปเช็ค ก็พบว่าจริงๆแล้วมันเป็นรถปลายปี สองพัน เครื่องเป็น เอ็ม ห้าสอง โน้ตคู่ หก สูบ สองพันสี่ร้อย ซีซี รถคันนี้ผมเจอจากโพสต์ลงขายใน Facebook Marketplace ซึ่งสภาพรถก็อย่างที่เห็นครับ โดยรวมค่อนข้างสวย ภายในเป็นสีดำ ดูไม่โทรม มีติดจอ Android และมีการเปลี่ยนกันชนเป็นกันชน M มาแล้วด้วย ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง ตรงนี้บางคนเห็นก็อาจจะเอะใจเล็กน้อยว่าทำไม รถมันไม่มีท่อ ซึ่งตอนนั้นผมก็คิดคล้ายๆกับทุกคนแหละครับ ว่าเจ้าของเก่าเขาแค่ยังไม่ได้ทำท่อเฉยๆ แต่ผมขอเก็บประเด็นนี้ไว้เล่าทีหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดรถกันต่อครับ รถคันนี้ติดแก๊ส แอล พี จี มานะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยมองว่ารถแก๊สมันไม่น่าเล่น เครื่องอาจจะโทรมและพังไว บางคนก็บอกว่าติดแก๊สทีประหยัดค่าน้ำมันไปเป็นแสน แค่ต้องดูแลรถให้ถึงจริงๆ ซึ่งเรื่องนี้ก็แล้วแต่คนนะครับว่าจะคิดยังไง แต่ผมเป็นคนที่โตมากับรถที่ติดแก๊ส ที่บ้านใช้กันเป็นปกติ เลยไม่ค่อยติดใจตรงนี้เท่าไหร่ รายละเอียดในโพสต์เขาบอกว่าเคยเป็นรถของคนคนหนึ่ง เอาเป็นว่าเคยเป็นรถของผู้ที่มีอาชีพมั่นคงคนหนึ่งแล้วกัน ซึ่งผมก็คิดว่าเขาคงน่าจะดูแลรถถึงแหละ เพราะในรูปสภาพรถก็ไม่แย่เลย บวกกับว่ารถเป็นสีเทา และภายในเป็นสีดำตามที่ผมอยากได้ ซึ่งราคาเนี่ยเขาตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ผมก็เตรียมงบซ่อมเผื่อไว้อีกประมาณสักแสนหนึ่ง ก็น่าจะเก็บงานได้สมบูรณ์ ก็คิดล่วงหน้าว่าสำหรับรถ e สามสิบเก้า คันหนึ่งเตรียมสัก สามแสน ก็คงไม่มากมายเท่าไหร่ ก็เลยทำการนัดดูรถกับเจ้าของคนปัจจุบัน แถมตอนคุยกับคนขาย ก็ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะเป็นคนชอบเล่นรถหลายรุ่นอยู่เหมือนกัน และรถคันนี้ก็เป็นรถที่ใช้งานอยู่ในชีวิตประจำวันของเขา ก็น่าจะมีการดูแล service อยู่ตลอด แต่หารู้ไม่ว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์การเก็บงานของรถ BMW e สามสิบเก้า คันนี้ <laughs> เพลงจะเร้าใจไปไหน จากสภาพที่ประเมินด้วยตาเปล่านะครับ ถือว่าโอเคเลยครับ ภายนอกสวย ภายในไม่โทรม แล้วก็เครื่องเนี่ย มันก็จะมีรั่วซึมบ้างตามอายุของรถเก่านะครับ ก็แต่ว่าเครื่องเนี่ยเงียบมาก สายพานอะไรก็ไม่ค่อยดัง ซึ่งถ้าเทียบกับ คันอื่นๆที่ได้ไปดูมามันก็ถือว่าคันนี้ค่อนข้างสภาพโอเคเลยครับ ตอนลองขับรถก็มันก็นิ่งๆนะครับ อัตราเร่งดี เร่งได้ปกติไม่มีอืดไม่มีสะดุดอะไรครับ ช่วงล่างก็ยังนิ่งๆอยู่ไม่มีเสียงอะไรดัง ไม่มีดังกุกกักหรือว่าอะไร ก็คือดูแล้วว่ามันเป็นรถที่ใช้งานได้ปกติเลยครับ แต่ว่ามันก็จะมีพวกที่ต้องไปเก็บเพิ่มอย่างพวกระบบไฟฟ้าอะไรเงี้ยที่มันใช้ไม่ได้ครับอย่างเช่นกระจกมองข้างเนี่ยข้างซ้ายเนี่ยมันปรับขึ้นลงไม่ได้ หรือว่ากระจกผู้โดยสารข้างหลังเนี่ยมันเลื่อนขึ้นลงไม่ได้นะครับ แล้วก็มีพวกเบาะคนขับนิดหน่อยที่มันระบบไฟฟ้าอาจจะไม่ค่อยดี ดูแล้วไปเก็บเพิ่มไม่น่าเยอะครับ แต่ระบบไฟหลักๆ ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟห้องโดยสารก็ติดหมดทุกจุด สุดท้ายก็เลยทำการซื้อขายกัน พอได้รถมาช่วงแรกๆก็พยายามเอาไปลองขับเพื่อดูว่ามีอะไรต้องทำเพิ่มอีก ตอนขับบอกได้เลยว่ารถนิ่งสุดๆ แล้วก็อัตราเร่งดีมากๆ ดูแล้วเหมือนจะไม่ต้องทำอะไรเยอะ แต่ก็มีรายละเอียดจุกจิกอย่างที่บอกว่ามันต้องมาเก็บเพิ่ม อย่างเช่นกระจกมองข้างซ้ายที่มันปรับขึ้นลงไม่ได้ แต่ปรับซ้ายขวาได้ปกติ แล้วเลนส์กระจกมันก็หลอกตาเป็นบิดบิดเบี้ยวๆ คิดว่าน่าจะเคยเปลี่ยนเลนส์กระจกมา อันนี้เดี๋ยวค่อยหาของมือสองมาเปลี่ยนได้ก็คงไม่กี่บาท อีกปัญหาใหม่ที่เจอก็คือที่ฉีดกระจกน้ำไม่ออก แต่มันมีน้ำออกแถวๆไฟหน้า พอเติมน้ำเข้าไปที่ถังพักก็พบว่ามีน้ำรั่วออกแถวซุ้มล้อ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นถังพักน้ำที่ฉีดกระจก ก็คงคิดว่าท่อน้ำอาจจะรั่วหรือมอเตอร์พังมันก็เลยฉีดไม่ขึ้น ส่วนที่มีน้ำออกบริเวณไฟหน้าเนี่ย ผมดูจากคู่มือรถ ก็พบว่ารุ่นนี้เนี่ยกันชนเดิมมันเคยมีที่ฉีดไฟหน้า แต่เจ้าของเก่าเนี่ยเปลี่ยนเป็นกันชนหน้าทรง เอ็ม มา แล้วมันไม่มีที่ฉีดน้ำฝน เขาอาจจะไม่ได้เอาระบบตรงนี้ออกไป ก็ยังไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก เดี๋ยวค่อยมาเก็บงานทีหลัง เอาระบบการขับขี่ให้สมบูรณ์ก่อนดีกว่า หลังจากลองขับได้ไม่กี่วัน ผมก็เอารถไปเข้าที่อู่ No Name อยู่ที่ซอยนวมินทร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ซึ่งอู่นี้เนี่ยเป็นอู่ที่ทำรถมือสองขาย ซ่อมรถ และทำคลิปลง YouTube ด้วย โดยเฉพาะรถ เบนซ์ bm หรือรถยุโรปอื่นๆ เรียกได้ว่าไว้วางใจได้แน่นอน ก็แจ้งไปว่าหลักๆเนี่ยจะเอารถมา service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ กรองต่างๆ ของเหลวต่างๆ แต่ว่ารถมีอาการเครื่องรั่วซึมนิดนึง ก็ถ้าตรวจเช็คแล้วมีอะไรเพิ่มเติมค่อยว่ากัน ทางช่างกับผมก็เลยพากันไปลองขับรถดู ก็ไม่เจออาการอะไรแปลกๆ รถแอร์เย็น วิ่งปาดฝาท่อก็โช้คไม่มีเสียงตึกตักไม่มีอะไรยังนิ่งๆอยู่ อัตราเร่งทั้งแก๊สทั้งน้ำมันก็ขับพุ่งดี ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไร น่าจะต้อง service แค่เปลี่ยนถ่ายของเหลวแล้วก็เก็บงานพวกประเก็นฝาวาล์วที่มันซึมต่างๆ แต่พอเอารถไปยกขึ้นหอยเท่านั้นแหละครับ ไม่มีจุดไหนที่ไม่รั่ว
What? What the fuck?
ไล่มาตั้งแต่ด้านหน้าเลย
เห็นไหมครับ สภาพด้านล่างอะน้ำมันเครื่องเห็นไหมครับโอ้อันนี้ถือว่าหนักนะครับ มี rack ครับ rack ซึมครับ น้ำมันเกียร์ก็ถือว่าอาการหนักเช่นกันนะครับ ยอยเพลากลางนะฮะเริ่มแตกเสื่อมสภาพแล้วครับอ่าเฟืองท้ายนะฮะเห็นไหมฮะเริ่มซึมเดี๋ยวจะการเปลี่ยนซีลนะครับ แล้วก็ช่วงล่างโช้คมันแตกแล้วครับ น้ำมันมันไหลเยอะมาตรงปีกนกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะการ service เปลี่ยนให้ลูกค้าให้หมดเลยนะครับ
เรียกว่าอาการหนักเลยทีเดียว เจ้าของเก่าขับแล้วไม่ตายได้ไงวะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกตอนขับใช้งานออกไปขับ test กับช่าง รถก็ไม่ออกอาการอะไรเลย ตอนไปดูรถเองผมก็ไม่ได้รอบคอบขนาดที่ก้มไปดูทุกจุด กลายเป็นว่าตาดีได้ตาร้ายเสีย ตามที่เขาว่ากันนั่นแหละครับ ช่างก็รื้อดูทำโน่นทำนี่ มี rack เอาไปซ่อม overhaul ใหม่ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะเปลี่ยนมือสองมันก็ดี แต่พอเป็นของมือสองอ่ะเราก็ไม่รู้อีกเหมือนกันว่ามันจะใช้ต่อได้อีกนานแค่ไหน ทางอู่เลยเสนอให้ซ่อมไปก่อน พร้อมกับการรับประกันการรั่วซึม ต่อมาอีกอาการหนักที่เจอตอนถอดอ่างเครื่องมาดู มันมีเศษชิ้นส่วนพลาสติกแตกกระจายเป็นชิ้นเล็กๆอยู่ ใช่ครับ มันคือชุดรางโซ่ โชคดีที่มันยังไม่ได้ทำอะไรให้ชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์เสียหาย ไม่งั้นน่าจะต้องเจ็บกว่านี้ ทางอู่เลยแจ้งว่าต้องเอาเครื่องลงมาเพื่อเปลี่ยนรางโซ่ จะได้ง่ายต่อการ service แล้วก็จะได้ตรวจเช็คในจุดอื่นๆด้วย หลังจากที่เอาเครื่องลงก็เปิดฝาเครื่องดู สภาพก็ไม่ต่างจากที่คิดไว้เท่าไหร่ คือค่อนข้างสกปรก พวกวาล์วพวกอะไรเนี่ยก็เป็นสีน้ำตาลเข้มแทนที่จะเป็นสีเหลืองทอง อาจจะด้วยเจ้าของเก่าลากอายุน้ำมันเครื่อง หรือใช้น้ำมันเครื่องถูกก็แล้วแต่ แต่ในเมื่อเรารื้อดูแล้ว ก็เดี๋ยวค่อยหาน้ำยา flushing มาล้างเครื่องไปด้วยเลยตอนประกอบกับ อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน พอให้ช่างรื้อดู ยิ่งอาการหนักครับคันนี้ คาดว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาคงน่าจะแค่ซ่อมตามอาการกับ service ตามระยะแค่นั้น มีอะไรเสียก็เปลี่ยนแค่พอให้ใช้งานได้ต่อ แต่ไม่ได้เปลี่ยนอะไรที่มันเสื่อมสภาพตามอายุ อย่างเช่น ยางแท่นเครื่อง ยางแท่นเกียร์ ยางหุ้มเพลา ยอยเพลากลาง หรือท่อน้ำต่างๆเนี่ยที่มันแบบแข็งโป๊กจนบีบไม่ลงแล้ว แล้วก็ประเก็นต่างๆ โอลิงต่างๆ ยางซีลต่างๆที่มันอายุ ยี่สิบ กว่าปีเหมือนตัวรถเนี่ย เหมือนไม่เคยเปลี่ยนมาเลย มันก็เลยทำให้รถรั่วซึมนั่นเอง ก็เลยฝากทางอู่ช่วยดูให้ อะไรควรเปลี่ยนก็เปลี่ยน หรืออะไรที่ยังไม่พังแต่มีโอกาสพัง ก็เปลี่ยนซะ
ให้ดูสภาพชุดรางเห็นไหมฮะมันแตกหัก แค่เปิดก็แตกแล้วนะครับ แล้วก็ประเก็นต่างๆเนี่ยฮะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่จัดการเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ ตัวรางโซ่บนนะฮะแตกเดี๋ยววาล์วตัวนี้นะฮะตัววาล์วรางโซ่เดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนของใหม่ให้ลูกค้านะครับเนื่องจากว่าวาล์วน่าจะเปิดปิดไม่ดีแล้วนะครับ
อันนี้เป็นพวกปั๊มน้ำวาล์วน้ำที่ใกล้หมดอายุแล้วเช่นกัน ไหนๆเลือกมาแล้วก็เปลี่ยนไปด้วยเลย ส่วนลูกรอกแล้วก็สายพานต่างๆเนี่ยก็เริ่มจะมีเสียงนิดหน่อยก็จัดไป อะไรเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเช่นกัน ส่วนสายน้ำมัน power ก็มีซึมนิดนึง ช่างก็เอาไปย้ำสายให้ใหม่ ถัดจากเครื่องมาดูท่อนเกียร์กันบ้าง อย่างที่บอกอ่างเกียร์มีคราบน้ำมันรั่วซึม ก็เลยต้องเปลี่ยนกองเกียร์เปลี่ยนประเก็นแล้วก็ถ่ายน้ำมันเกียร์ไปด้วยเลย ยังไม่พออีกอาการหนึ่งที่เจอก็คือซีลหน้าเกียร์ก็ยังรั่วอีก ตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ยกเครื่องลงก็คงไม่เห็นจุดนี้ อ๋อลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ย รถจะมีอาการเกียร์กระตุกเล็กน้อยเวลาเปลี่ยนจาก N ไป D หรือเปลี่ยนจาก D มา N หรือว่าตอนขับอยู่แล้วก็ค่อยๆเบรกจนรถหยุดนิ่งเนี่ย มันก็จะมีอาการกระตุกด้วยเหมือนกัน เหมือนอาการสะอึก คือ เหมือนจังหวะที่เกียร์มันจับหรือว่าเกียร์มันปล่อย มัน กระชากแรงไปหน่อย ตอนนั้นทางอู่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไรก็เดี๋ยวไล่เปลี่ยนพวกยางพวกอะไรแท่นเกียร์อะไรพวกนี้ไปด้วย นอกจากทั้งหมดที่เล่ามานี้ ก็ยังมีรายการเล็กๆน้อยๆที่ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงอีกนะครับ เพราะมันเยอะมากจริงๆ เดี๋ยวไว้ขึ้นรายละเอียดทั้งหมดไว้ให้ตอนท้ายๆคลิปนะครับ หลังจากเก็บงานเครื่องเกียร์ทั้งหมดเสร็จ ก็ถึงเวลาเอาเครื่องลงรถ ก็มีการ flushing เครื่องยนต์อย่างที่เล่าให้ฟังทีแรก เพราะว่าเครื่องเนี่ยค่อนข้างจะเน่ามาก ในระหว่างนั้นเอง ช่างก็ไปเจอจุดหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนก็คือสายคันเร่ง
สายมันแข็งแล้วก็เป็นสนิมหมดแล้วอ่ะ และตรงคารัดเขาใช้กิมันทายรัดมา
โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นวะรถคันนี้ ส่วนช่วงล่าง คันนี้ที่เห็นว่าน้ำมันซึมในตอนแรก พอเช็คพวกลูกหมากบูทยางต่างๆ ทางอู่ก็แจ้งว่ามันยังใช้งานได้อยู่ เนื่องจากเจ้าของเดิมก็มีเก็บงานมาแล้วบ้าง แต่ไอโช้คที่รั่วซึมเนี่ย เสนอให้ส่งซ่อมไปก่อน บิ้วใหม่ไปก่อน จะได้ประหยัดงบพอสมควร อย่างน้อยก็มีการรับประกันให้ ก็เลยยังไม่ได้เก็บงานช่วงล่างอย่างเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สักเท่าไหร่ สำหรับเครื่องเกียร์ช่วงล่างก็จะมีประมาณนี้ครับ แต่ยังมีหลายอย่างที่ต้องเก็บอีกที่ทำควบคู่กันไปพร้อมๆกัน ผมขอย้อนเวลากลับไปเล่าแป๊บหนึ่งนะครับ ระหว่างที่ทำเครื่องเนี่ย ด้วยความที่ขัดใจมากๆกับกันชนท้ายที่มันไม่มีท่อออกสี่สไตล์ เอ็ม ห้า ทั้งๆที่เจ้าของเก่าก็เปลี่ยนกันชนมาแล้ว ผมก็เลย คิดว่าจะเอารถไปทำท่อด้วยนะครับ แต่ก็มีคนทักมาว่าอันเนี้ย มันไม่ใช่กันชนท้ายทรง M ผมก็แบบ ฮะ เออว่ะ พอมองไปมองมา มองนานๆ มันไม่ใช่กันชน M นี่หว่า ที่ผ่านมามองผ่านๆนึกว่ามันเป็นกันชน เอ็ม ห้า มาตลอด ก็ไปถามคนในกลุ่ม e สามเก้า ใน Facebook รวมถึงถามช่างถามโน่นถามนี่ ว่ากันชนอันเนี้ยมันคือทรงอะไร ก็ได้คำตอบหลากหลายครับ บางคนก็บอกว่ามันก็แอบคล้ายกันชนทรง เอ ซี อยู่เหมือนกัน แต่มันก็ไม่ใช่อ่ะ ผมก็ไปมุดดูว่ามันเป็นงานอะไรมันแยกชิ้นส่วนได้ไหม ก็ปรากฏว่ามันเป็นงานหล่อไฟเบอร์ทั้งชิ้นของบ้านเรา จำได้ไหมครับ อย่างที่บอกไว้ตอนต้นคลิป เอ๊ะแรกท่อไม่มี เอ๊ะสอง ทำไมเขาถึงเปลี่ยนกันชนมา เอ๊ะสาม แล้วทำไมเขาไม่เปลี่ยนเป็นกันชน M ทรงที่มันเหมือน M มากกว่านี้ อันนี้ทดในใจไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอีกหลายเอ๊ะมาเล่าให้ฟังกันอีก พอมันไม่ใช่กันชนทรงที่เราอยากได้ ก็เลยต้องไปหาเปลี่ยนสิครับ ก็ไปได้กันชนทรง m ห้า งานดิบมา อันนี้ไม่แท้นะครับ ก็กะว่าจะเอาไปทำสี ก็คงน่าจะเสร็จพอๆกันกับพวกเครื่องเกียร์ช่วงล่างอะไรเงี้ยมั้ง รับรถเสร็จจะได้ออกไปทำท่อต่อเลย เรียกว่าเก็บงานเสร็จก็ขับหล่อๆพร้อมใช้งานได้เลย แต่มันกลับไม่ได้เป็นอย่างที่คิดตามเคย กันชนหลังเนี่ยมันมีอะไรแปลกๆมาตั้งแต่แรกแล้ว มันจะมีสกรูยึดตรงกลางเอาไว้ ซึ่งผมถามเจ้าของที่ขายรถมาให้เนี่ย ก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร ผมก็เลยฝากอู่โนเนมเนี่ย เอากันชนดิบเนี่ยไปทำสีก่อน แล้วพอเครื่องเกียร์อะไรเสร็จเนี่ย ก็รบกวนเอารถไปใส่กันชนให้หน่อย แต่ปรากฏว่าไอ้รถคันนี้ มันดันไม่มีตัว รับกันชนซะงั้น คือมันจะเป็นชิ้นพลาสติกที่ยึดกับตัวรถ แล้วก็ให้ เอากันชนเนี่ย สไลด์เข้าไปมันจะลงล็อกของมันพอดี แล้วก็ไอ้โฟมที่เอาไว้ดันทรง กันชนท้ายเนี่ย มันก็หายไปด้วย ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าก่อนหน้าเนี้ย เจ้าของเก่าที่เขาเอากันชนไปเปลี่ยนมาเนี่ย ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น อะไหล่ที่มันหายไปเนี่ย เอาออกไปทำเพื่อ แล้วไอ้สกรูที่อยู่ท้ายรถน่ะก็คือเขาเอาเหล็กฉากเชื่อมกับคานกันชนเอาไว้ แล้วก็ ให้มันแขวนกันชนได้อะแล้วก็เอาเกลียวปล่อยยิงเข้าไปตรงๆ เพื่อให้กันชนมันอยู่ทรง ฮะ เอาตรงๆ ตอนนั้นผมกับช่างก็คงหัวร้อนกันไม่แพ้กันนะ เพราะว่าเจ้าของเก่าเนี่ย เขาทำอะไรแปลกๆกับรถคันนี้เยอะมาก ไม่รู้ว่ารถไปโดนชนมาหรือเปล่าเลยต้องเปลี่ยนกันชนหลัง แต่ ไม่อยากเสียเงินเยอะก็เลยมักง่ายทำแบบ ดี ไอ วาย ถูกๆไป โอเค ก็ไม่เป็นไร เราซื้อรถมาแล้วจะกลับไปด่าเขามันก็ไม่ใช่เรื่อง ถือว่าเราไม่ดูรถให้ดีตั้งแต่แรกเอง ก็เลยลองเอากันชนใหม่ใส่ดูก่อนว่ามันยังพอใส่ได้ไหม ช่างอู่สีก็พยายามยัดกันชนเข้าไป ยัดยังไงมันก็ไม่เข้าทรงอยู่ดี มันจะเป็นบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวขึ้นขึ้นงองอแบบเนี้ย เออ ก็เลยว่าใส่กันชนเดิมไปก่อนแล้วกัน แล้วค่อยไปหาอะไหล่พวกโฟมรองกันชน ตัวยึดกันชนต่างๆอะไรเนี่ย แล้วค่อยกลับมาใส่กันชนใหม่อีกรอบนึง พอเก็บงานจบทั้งหมดนี้ผมก็เอารถกลับมาก่อน เพราะว่ามีธุระต้องใช้รถ ก็เลยถือโอกาสจะได้ลองขับรถคันนี้ดูด้วยเลยว่า มีอะไรที่ต้องเก็บเพิ่มไหม สำหรับค่าซ่อมรวมค่าอะไหล่และของต่างๆ ผมขอขึ้นเป็นภาพเอาไว้แบบเร็วๆแล้วกันนะครับ ใครที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถกดหยุดดูเพื่ออ่านรายละเอียดได้เลยครับ โดยค่าเสียหายทั้งหมดนี้ รวมแล้วราคาแสนกว่าบาท ซึ่งเรียกได้ว่าค่าซ่อมเกินงบกว่าที่คิดเอาไว้พอสมควร แต่แน่นอนว่ามันยังไม่จบเท่านี้ ยังมีหลายปัญหากับอาการแปลกๆที่ต้องตามเก็บอีกเยอะ ครั้งนี้ถือว่าเจ็บหนักหน่อย ถือว่าร้องไห้ทีเดียวให้มันจบครับ ซ่อมครั้งนี้ก็ใช้ได้อีกยาวๆ และอุ่นใจอีกด้วย ให้มันมาเริ่มต้นนับศูนย์ใหม่ที่เรา จะได้ไม่ต้องมาลุ้นว่ามันจะพังตอนไหน ก็นั่นแหละครับ ซื้อรถมือสองเนี่ยก็อย่างที่เขาบอกกันตาดีได้ตาร้ายเสีย ต่อให้รถคันนั้นจะเป็นรถผู้หญิงใช้รถนายทหารรถนายแพทย์รถนักการเมืองใช้มาก็ตามนะครับ ตรงเนี้ยมันไม่ได้การันตีเลยนะครับว่าเขาจะดูแลรถมาดี หรือว่าซ่อมถึงจริงๆ เอาเป็นว่ารถอะครับ อย่างน้อยมันซื้อมายังไงมันก็ต้องซ่อมอยู่แล้วครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะซ่อมมากจะซ่อมน้อยเนี่ย เพราะว่ารถเนี่ยอายุมันก็ ยี่สิบกว่าปีแล้ว ตรงไหนเราเก็บแล้วเราก็สบายใจครับ ใช้ได้ยาวๆ ไม่ต้องไปคอยกังวลว่ามันจะพังกลางทางเสียเวลาเสียค่ายานแม่อีก ก็ถือว่าซื้อความสบายใจแล้วกัน